สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เล่าเรื่องไทยๆกับสายสวรรค์ขยันยิ่งพาคุณผู้ชมมาที่ร้านผลิตภัณฑ์ที่ระลึกในพระดำริ เก้าศูนย์หก ซึ่งอยู่ในบริเวณชั้นหนึ่งโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ค่ะจะพามาชมของที่ระลึกการกุศลของมูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ในโครงการ Chic to Share แสงแห่งความหวังเพื่อชีวิตผู้ป่วยนับล้านค่ะ
Chic to Share แสงแห่งความหวังเพื่อชีวิตผู้ป่วยนับล้าน เป็นโครงการระดมทุนสนับสนุนมูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์เพื่อส่งเสริมการดำเนินงานของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ถวายเป็นพระกุศล ศาสตราจารย์ดรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามและเป็นสื่อกลางให้ผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมแบ่งปันช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ทุกข์ทรมานจากโรคภัยไข้เจ็บให้กลับมามีชีวิตที่ดีได้อีกครั้งร่วมกับมูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์สืบสานพระราชปณิธานก้าวตามรอยบาทสมเด็จพระภัทรมหาราชรัชกาลที่เก้าที่ทรงมุ่งหวังให้ประชาชนมีสุขภาพดีมีคุณภาพชีวิตที่ได้มาตรฐานด้วยการร่วมบริจาคสมทบทุนสนับสนุนของที่ระลึกการกุศลชุดพิเศษซึ่งออกแบบเป็นรูปไก่หรือระกาผลงานของหม่อมหลวงจิราธรจิรประวัติซึ่งนอกจากจะสื่อถึงนักษัตรปีประสูติของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีแล้วยังหมายถึงแสงสว่างและความหวังเพราะเสียงไก่ขันในทุกๆเช้าเปรียบเสมือนการเริ่มต้นวันใหม่ที่สดใส
ร่วมบริจาคสนับสนุนโครงการ Chic to Share ได้ตามช่องทางที่ปรากฏหน้าจอค่ะ เล่าเรื่องไทยๆกับสายสวรรค์ขยันยิ่งวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ